เอารวมแล้วครับผม ผมย้ายมาไม้สองครับ ไม้แรกบ่เข้าครับผม เดี๋ยวมีโชคจัดได้บ่ครับ เอาสองชั้นออกมาครับผมไม่ได้เอากล้องขึ้นครับสองชั้นครับ ตัวนี้คู่ดีครับผมนกนกเขาล้มครับ มีหนูมีขัดครับนกตัวนี้ครับ คู่ดีครับผม เรียบร้อยครับ หืมหืม เดี๋ยวลงเบิ้งครับผม เอาขึ้นแป๊บเดียวครับ กล้องดับ นี่ครับลงมาแล้วครับ นกตัวใหญ่ครับนกตัวนี้ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับเหนียวมือเลยครับ จะออกโค้นดำครับ โอ้แข็งไหม อ๋อ นี่ครับเป็นมิโชคครับ นกเป็นนก ครับตัวที่สิบสองของเขาได้ครับนี่ นะครับ ตัวใหญ่ครับนกตัวนี้ครับ ตัวใหญ่แข็งใหญ่ครับเบิ้งแข็งครับผม อ๋อ ตามมงแมทสองครับผม ของเจ้าโชคดีครับผม โชคดีจัดให้แล้วครับ ครับผม นี่ยังบ่เบิ้ง ลายคอแตกดีอยู่ครับ ตัวที่สิบเอ็ดครับผมอ๋อ ตามวงไปสองครับผม ที่ฝากไว้สักนิดนะครับ